นมัสการจ้าปู
สาธุสาธุ
โอ้ยวิ่งเก้าของเสี่ยเล้งนะเพิ่นได้จักล้านเนาะปูเนาะงวดนี้
อันเขาเจ้าสิได้หลายอยู่หรอกหมู่ควานนั่น
เพิ่นเล่นเลขวิ่งเนาะปูเนาะ
เล่นเลขวิ่งบัดนี้อันบ่วิ่งกันนั่นเจ็ด ไอ้เนี่ยล่ะ ก็เข้าของเราเดียวล่ะ
เพิ่นให้ตอนนั้นเพิ่นให้วิ่งเก้าเม็ดเดียวล้านเปอร์เซ็นต์น่ะเนาะ
อืม
แล้วก็
เขาเจ้าก็สิได้
โอ้ยเพิ่นให้เก้าศูนย์หกศูนย์สี่ศูนย์นะปูเนาะเสียดายเนาะ
อ่า
เอาว่าเป็นหยัง
มันที่เขางวดนี้
วันนี้เอาไหมเฮาเอาไหมคือเก่า
งวดนี้ห้ามลืมเด้อเข้าศูนย์น่ะ
ว้ายดังแห้งปูเอ้ย
ฮะ
วันนี้บ่ลืมดอกเก้าศูนย์สิหาซื้อได้บ่
อืม โอ้ย
ผู้ได้แบโต้ถามเพิ่นละบอกเพิ่นได้เลขไปงวดนี้
ทางว่าได้ตัวเก้าว่าสั่น เก้าศูนย์ตัวเก้านี่
เพิ่น อ๋อ
มันดี เขาจะไปไอ้ สลายใจเด้อว่าสั่นว่า
เพิ่นว่าน่ะติปู
เฮียนห้ามสลายใจ
เอา เก้าศูนย์เน้นๆตัวเดียวบอก
ตัวเดียวเลย
ปาด แล้วปูได้ถามเนาะบ่ว่าเลขวิ่งเพิ่นให้วิ่งตัวใดระหว่างเก้ากับศูนย์นี่ หรือเก้า
เพิ่นให้วิ่ง เพิ่นให้วิ่งหลายถูกเลยสามถูกเนี่ย
เลขวิ่งสามตัว
อืม
นี่ตัวใดแน่ล่ะปูวิ่งนะ
สี่หกสาม
ฮะ
สี่หกสาม
วิ่งมีสี่มีหกมีสาม
เนี่ย
เพิ่นเด่นตัวใดเอามันก็บ่เพิ่นก็ฟันเก้าศูนย์มันก็ให้วิ่งสี่หกสาม
เพิ่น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 เรียนเรื่องอะไรคือเรียนเรื่องเป็นเรียนใหญ่กว่า
อ๋อ
มันก็ขาดทุน
เพราะมันจังบ่ขาดทุนจริง
เออเพราะว่า
โอ้ยวันนั้นเพิ่นฟันตัวเดียวเนาะแสดงว่าเดี๋ยวเรารอโค้งสุดท้ายเพิ่นจังสิฟันให้แม่นบ่ปู
อัน อันมึงเล่นเดียวข้างหลายอยู่เรื่องเกี่ยวมันเพิ่นเพราะว่า
อืม โอ้
เขาต้องรักไว้อยู่ท่าน
จ้าเพิ่นนี่คือสิเสียเลขนี่ถือทุกงวดเนาะปูเนาะ
สืบสงวด แต่ว่างวดนี้ ที่เนี่ยที่เราก็ขาดนี่มันมันเก่านี่ล่ะ
เก่าเนาะแล้วก็จับคู่ให้ที่เก้าศูนย์เม็ดเดียวล้านแตกเลยเนาะปูเนาะ
เนี่ย
เพิ่นสิเอาจักหมื่นเพิ่นสิเอาจักล้านบ่งวดนี่
ถ้าไอ้เลขคำนวณผู้ใด ไอ้หกสามก็เลย
ผู้ใดหกสามตัวเดียว
เลขหกสามตัวเดียว
อ๋อก็ต้องเอามาใส่กันกับหกสามเก้าศูนย์กับหกสามเนาะปูเนาะ
กูก็ได้ตัวเดียวคือ โอ้ยงวดว่างั้น ไอ้พวกเขาเจ้าซื้อใส่ เลขสามตัวบอกนี่ยังว่า บ้านนี้เขาเจ้าเลยแยกออกมา คือเผยเนี่ย
แม่นบ่จ้าโอ้ยดวงเพิ่นก็ดีเนาะปูเนาะ
ไอ้เลขสามตัวเนี่ย เลขสามตัวนั่น
คนดวงดีมันเป็นจั่งซั้นล่ะปู
โอ้ บาดนี้ผู้อ่าน เอ้าเขาเป็นผู้บอกแท้ๆเขาก็หมด
<laughs>
แม่ได้ดวงเด้อหลวงพ่อกันนะก็ว่า
จ้า
มันก็ซื้อว่าหลาย ว่าหลายตัวอีกต่างหากเลยอันสามตัวไม่แยกตัวนั้น
อืมแต่ว่างวดเมื่อกี้นี่หก หกหกแปดนี่มันก็แห้งบนนั้นก็หกเก้าเนาะปูเนาะมาออกเจ็ดเก้าเลยวะนี่
แต่ว่า เก่ามันมากี่ แต่ว่า ไอ้ตามมัน เขาเจ้าไปเบิ่งอยู่ กุลตั้ง
อันนี้ก็จ้าปู
บ้านเรา ตั้งบ้านเราอีตั้งผสมมันเครื่องศิลป์
จ้า
ตั้งดาบสอเขาเจ้าว่า ว่าต้องหนีเรียนเข้าย่างเดียวเอาแต่มันที่ไปไหน เอา
วิ่งอย่างเดียวเฮาวิ่งเก้าอย่างเดียวเนาะปูแต่หนูคิดว่างวดนี้บ่น่าจะพลาด
เข้าตลอดปีเลยระหว่าง
ฮะ
เรียนเข้าตลอดปีเลย
จ้า
เอาแต่มันไปทางไหน กลับมาที่เขาล่ะมันไปนวดกันระหว่าง
อืมหนูว่าบ่น่าพลาดดอกงวดนี้ปู
อืม
เก้าศูนย์หรือเก้าหนึ่งนี่อ่าเก้าหนึ่งหรือเก้าศูนย์นี่นะเอ้าหนูว่า
ใจเอา อืม แต่ว่า ข้าจะมันหัวเรียงมุนเด้อ
ระวังเป็นหกน้ำในเด้อกันไว้เนาะกันหกศูนย์น้ำนะปูเนาะ
เออ เกิดกันได้ยังไงข้าจะมันหัวเรียงลงมาเป็นหกเดีย
ว้ามันมักเป็นตัวปูมาแน่แล้วเนาะ
ปีนได้
จ้า
ไอ้ งวดฟากงวดก้อนนั่น ซุ่มปฐมมันเทิงกินนั่นบ้านเขาจี ถือเมื่อลูกวงเล่าไอ้ของดาบขอ
จ้า งวดนี้ก็สิถูกเบิดอีกคือกัน
งวดนี้เขาเจ้า เขาเจ้าว่า ว่าต้องกินเลยเขามัดปีละมันปีเนี่ย
แม่นตั้งแต่หนูเบิ่งมานี่ตั้งแต่เดือนพฤศจิกามานี่ติดเก้าบ่บนกะล่างบ่ก็บ่บนกะล่างอยู่เพราะปานนั้นแหม่ปู
ขอก็ อืม ระหว่าง เราไปหา หลวงพ่ออยู่ ชลบุรี
จ้า
งวดเราไปเรียนอยู่พัทยา
ค่ะ
เราเคยเห็นไปได้นำหลวงพ่อไอ้อหย่างหลวงพ่อกันใสนี่อย่าง ก็ว่า ตลอดปีนะไอ้ข้าว
อืม
ไม่ต้องทิ้งเหมือนกันก็ว่า
เก้าได้ยังบ่ออกเขาก็วนไปแต่เจ็ดเก้ายังออกดูเนาะปูเนาะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
โอ้โห
อันหกศูนย์สามสามหกศูนย์น่ะแฮงคักตัว
มือตั้งมันเลย ก็ว่า ก็ว่าบ่ บ่หลายกันหน่อย บ่ จ้างสิไล่ สิบงวดมันละต้องมาละงวดหนึ่งวันนั้นเราอ่ะ
แม่นแม่นคันได้ผิดแล้วงวดรุ่นก็ต้องมาอีก
มันมันสิบงวดแล้วมาแปดงวดเนาะ
จ้า
มันก็บ่แน่แล้ว
อืม
ก็ผมมันเรื่องสิ่งนี้โอ้ยว่างัน ตุ้ม ลูกน้องเราถือหลายตัว
จ้ะงวดนี้ปูปูคำนวณได้จักสูตรจ้ะที่มันตรงกันอ่ามันมันสูตรเดียวบ่หรือสองสูตรจ้ะหกสาม
เดียวมัน มันได้ตัวเดียวได้อัน หกสามเพราะนั้น
อืมจ้ะ
งวดต้นงวดก้อน คอยซื้อมาหอด ศูนย์สี่เรา บาทศูนย์สามมันก็เอาบาทเนียนบาทแล้วก็เงินเรียกที่ของของ คือบ่ได้ซื้อศูนย์สามบาทออกมาศูนย์สามที่ไปพ่อนะ
<laughs>
ออกศูนย์สามนี่ดีเลย
จ้ะแต่
นะ แน่ ไอ้
แต่ว่าของมันของเสี่ยเล้งนี่ก็คือเน้นเก้าศูนย์ตัวเดียวเนาะปูเนาะ
ยัก เนียนเนียน
โอ
แล้วเน้นเข้าถึงอย่างเดียว
้ จ้า ของปูคือ
นะ ระหว่างมันต้องออกล่ะว่าออกงวดนี้ก็งวดหน้านั่นคือเขาแล้วอ่ะ
สมพ่อหนูว่าลอตเตอรี่บ่มีแม่นเสี่ยเล้งแล้วเหมาเอาเบิดเมืองขอนแก่นแล้วบ่ปู
ว่าว่าเนี่ยแล้วเนี่ยเขา
หันแล้ว บ่บ่เห็นนี่บอก เอฟ ซี หนูก็มาเก้า ศูนย์เก้าหนึ่งหนูบอกไปให้ เอฟ ซี ไปเบิ่งลอตเตอรี่ไม่มีเลยแอดว่าซั่น
อืม เราอยากเลี้ยวกลัวไว้อยู่
เฮ้ยเราเบิดเงินนอนเราก็สิสั่งไว้แล้วโทรสั่งโทรสั่งเนาะปูเนาะ
ไอ้ สาขาเราเกิดทางอีสานหนึ่ง เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดยังของเราหมดเนาะ
พุ่นน่ะ เราบ่ได้งวดละหลายสิไปไสเนาะ
เมื่อไร มันคือของเราเจ้าขาเดียว
นี่ล่ะปู่เพิ่นเพิ่นชอบทำบุญเด้เงินก็เลยได้มาหาเพิ่นแบบง่ายๆเนาะปู่เนาะ
เมื่อไร มัน มันมีโอกาสขาดทุนเลยเพิ่น
อืม
ได้เท่าไหร่ทำบุญ หลายเท่าไหร่ทุกมือได้หลายแล้ว
แม่นบ่ได้หลายแล้วก็ทำหลายเนาะปู่เนาะ
อืม
เงินต่อเงินเนาะปู่
มาจิไป เพิ่นมาจิไปเฮ็ดอัน โรงพยาบาลนั่นน้องสองห้องอยู่
โอ้เพิ่นสิไปเฮ็ดให้น้องสองห้องอีก
เออได้ยินข่าวอยู่ว่าจะไปเฮ็ดโรงพยาบาล น้องสองห้อง
ป๊าดเพิ่นแหมคือ ดีมีมีอยากมีบุญวาสนาได้สร้างโรงพยาบาลคือเพิ่นเด้คือบ่ถึงหลายๆ หลายๆล้านคือเพิ่นเนาะปู่เนาะ
แม่น
เฮาได้น้อยเฮาก็สร้างตามน้อยนี่แหล้ว งวดใดเฮาได้หลายเฮาก็สร้างตามหลายเห็นตัว
แต่มันมีลมหายใจอยู่มันต้องมีละจักมือได้สร้าง
เนาะปู่เนาะ
ได้หลาย
อยากถือจักล้านหนึงนะเพิ่นเอาไปถวายจักห้าหกหมื่นจักแสนจังซี่นะ
เออไอ้ เรายังสิไปสร้าง เรามีโปรแกรมไอ้ แล้วที่สร้างหันแล้วก็มา สร้างโรงพยาบาลแล้วสิสร้างโรงเรียน
อุ้ยสร้างโรงเรียนอีกป้าที่โธสุดยอดเถอะว่ะ
แล้วก็ เราสร้างใช้ซุ้มมัน มองไหนไอ้กันดารเนี่ยแล้วก็สร้างไว้หมดเนี่ย
อ๋อหม่องใดที่แบบว่า
นี่
บ่ไกลความเจริญ
นี่มัน นี่กู้กับสร้างวันนี้เราเลยสร้าง
ค่ะ
เดี๋ยวมันมาทำคนแล้วว่า
จ้าเดี๋ยวนะบุญเล่าเนาะปู่เนาะ
อืม
มันก็แห่งสร้างบุญตัวใดแห่งมีขึ้นมีขึ้นแล้วปู่เอ้ย
อืม ขนาดนั้นมันได้กี่ เราก็ว่านั่นเขาบันไดได้เลยไอ้เราก็มีโรงเรียนเราอยู่ เราก็ โรงมัน ไอ้ใหญ่มีโรงใหญ่อยู่สองโรงอยู่ในขอนแก่น
จ้า
บัด เอาไปเอามาเลย เริ่ม ถือเลขเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเราก็ได้มาเฮ็ดไอ้
โรงพยาบาลนี่โรงเรียนติ
โรงเรียนเจนคร
เอาที่นี่
เราก็มาสร้างโรงเรียนเจนครโรงเรียน บัดเงินมีที่นี่ตัวของเราอีก
จ้าบัดที่นี่เดี๋ยวนะปู่เด้อ อ่าหนูขอสรุปเลขปู่ในเด้อเวลาก็หลายแล้วหั่นนะ
เออชวนมึง
อ่าของปูเนาะกับที่ปูบอกว่าเสี่ยเล้งไหมาเม็ดเดียวคือเก้าศูนย์เม็ดเดียวนะคะ ส่วนเลขของปูก็คือหกสามเม็ดเดียวคือกันเนาะปูเนาะ
เออ
ส่วนเลขวิ่งเสี่ยเล้งนะคะงวดที่ให้สามตัวยังไม่ฟันนะคะให้สี่ให้หกให้สามนะปู
อืมได้ได้อยู่
แต่ละว่าแล้วบอกว่าขันติดเก่าไปหาเอารถเด้อแต่ว่าบ่น่าจะมีแล้วหลังจากจบคลิปนี้ใจบุญกติฟ้าวแล่นไปเบิ่งหน้าธกสดูมีบ่เก้าศูนย์นี่สันดอก
อืม
อ้าวบัดนี้กะเวลาให้ปู่อวยพรให้ เอฟ ซี เฮาก็ได้เด้อปู่เด้อ
เอาที่เฮาทุกคน โศกโศกมันหมานไอ้ อีก หลายมืออยู่ไอ้ ผู้จังที่กลับไปบ้าน
อ๋อตอนนี้ปู่อยู่ขอนแก่นน้ำเสี่ยเล้ง
เอ้ยเดี๋ยวนี้กูอยู่ขอนแก่นอยู่
โอ้โห โอเคจ้าปู่ทามีความเคลื่อนไหวเหตุการณ์จังใดกะฟ้าวโทรหาในเด้อปู่เด้อ
เออเมื่อวานนี่ก็เห็นนั่น หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอหนองหานอยู่ว่าน
จ้าโอ้เพิ่นไปหาหมอติ
เรื่องงานกับเราอยู่ว่าน
ค่ะวันนี้หนูจะรบกวนปู่เด้อแค่นี้นะปู่เนาะ
จ้าจ้าจ้า
จ้าขอบคุณปู่หลายๆค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ